จริงครับยกแรกจะไม่ไหวแล้ว
สุดยอดเลย ไม่ต้องยอม
แต่เราตั้งใจว่า
เก่งจริงอ่ะ
เราอยากจะได้เข็มขัดไปให้ลูกชายเพิ่งคลอดอ่ะ เราก็มีความแบบจะมีความแบบนี้ไง
ทีหลังอ่ะฝากตะไคร้พันตะไคร้ไปด้วย
แต่จริงพี่ไหวหนักมาก ยกแรกเกือบไม่ไหวเลยผมอ่ะ ยกสองผมกัดไปเลย
เออ มันเก่งจริงเลยปุ้มมา
ครับ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเนี่ยครับครับผม
ถ้าคุณยกสองแกสอง
ฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยพี่
อะไรนะครับ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อย
ไม่
ก็ฝาก
ไอ้ยกสองไปรับหน่อย
ก็ติดตามผมด้วยนะครับทุกช่องทางทั้ง YouTube TikTok Facebook ครับ
เก่ง
ครับก็ยังอาจจะอยู่ยังอยู่เดี๋ยวก็จะมีเห็นว่าจะมีรายการชกที่
ครับผมขอบมากครับ ปุ้มเก่งจริง
เชียงใหม่
ไม่หมดเลยอ่ะ
8 สิงหาคมนี้ครับ
ครับ
แต่ยังไม่รู้ชกกับใคร
อ๋องานเปิดค่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับครับ
มีโอกาสจะย้ำกลับมาที่ราชดำเนินอีกรอบไหมพี่
ก็ถ้าเป็นงานถ้าเขาเห็น
งานหนัง
เขาเห็นจากในด้านหน้าผมก็จะมาครับถ้าเป็นงานผมมาเรื่อยๆครับ
ครับผม
ครับผมก็ใจอยากจะ กีฬาผมชอบอยู่แล้ว ครับและอย่างผมไม่ใช่คนแบบกินเหล้าดูดบุหรี่ด้วยอะไรทำนองนั้น
ก็ทำการฟิตซ้อมอาจจะดีอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ
โอเคครับพี่ไหวครับขอบคุณปุ้มขอบคุณมากครับ
ยินดีกับพี่ปุ้มด้วยค่ะทั้งได้ลูกชายแล้วก็ได้แชมป์เลยขอบคุณ
ขอบคุณครับผมครับ
ผมนึกชนะแล้วผมนึกว่าหักแล้วชนะแล้ว
เดี๋ยวถอดกระตักก่อน
โทษทีโทษที เฮ้ยผมนึกชนะแล้ว
เราไปโดนยกสองเยอะ
เออ
เราโดนแทงแล้ว ไม่เป็นไร ไม่ยกสามเราไม่เดินแข็งแรงเข้าไปถ้าเราเดินแข็งแรงเข้าไป
อ๋อครับผม
ยังไงบ้างพี่วันนี้
ก็ คิดว่าเราหักลูกนั้นแล้วก็แทงแล้วน่าจะชนะแล้วก็ต้องขอโทษทีแฟนคลับด้วย อันนี้คือความผิดพลาดผมเอง ก็คือว่าเราทำได้เราก็คุม แต่จังหวะยกสองผมอาจจะไปรับหน่อย คือว่าเราไปเตะ ถูกไข่เขาเราก็ขอโทษประมาณนี้แหละ
พี่ปุ้มมาไงบ้างพี่
แล้ว ก็ปุ่มเขาเป็นพี่น้องผมแหละเอาชนะก็คือว่าผมก็ดีใจผมไม่ได้เสียใจนะแต่ว่าผมว่าต้องขอโทษ อาจารย์ผมด้วย ท้ายต้องขอโทษ ทีมน้าแอ๋วอเป็นมาศเฮ้ยผมทำดีแล้วขอโทษทีนะ
ไม่ไหวเก่งมากเลยแล้วก็
แต่ว่า
เต็มที่แล้วไฟหน้าใหม่
พี่ไหว
ยอดแล้ว
ทำดีแล้วเต็มที่แล้วพี่ไหว
เก่งมากเลยไฟนี้สุดยอด
ครับผมไอ้ผมนึกว่าผมหักลูกนั้นผมชนะแล้วนะหักแล้วแทงนะ
ไม่พูดไม่พูดไม่พูดถึงแล้ว
ครับผม
พี่ไหวดีแล้วพี่ไหว
ครับ
เต็มที่แล้วพี่ไหว
แต่ต้องขอขอบคุณมาก ถ้าใครอยากให้ผมชกอีกอะ โหวตได้เลยนะครับ เพราะผมจะทำให้เต็มที่ ผมจริงๆผมอยากจะชกมา75มากกว่าใช่ไหมผมไม่อยากชกอายุ80 บาทเนี่ย
เก่งเก่งแล้ว
ครับ ต้องขอขอบคุณทีมงานการครั้งหนึ่งด้วยที่สนับสนุนผม แล้วถ้า ผมอยากให้นักข่าวนี่ ช่วย ถาม เทรนเนอร์อยากได้นักมวยแก่ๆที่ชกมันๆไหมครับ ค่าตัวสบายแต่ว่าชกมัน จริงๆผมก็คิดว่าชนะแล้ว ผมก็หักดอกนั้นไปแล้วก็แทงคาไป ผมต้องขอโทษแฟนคลับทุกคนทั่วประเทศไทยถ้าผมทำอะไรที่ผิดพลาดไป ผมก็ทำเต็มที่แต่ว่าน้องได้แชมป์ก็ถือว่าเขาก็ คุมเกมเก่งนะครับ ช่วงยกสองผมก็รู้ว่าจริงๆไปเตะกระจับเขาแหละผม ไม่ได้หยุดเตะถ้าผมเตะต่อไปเนี่ย ผมก็คือชนะแต่ชนะแล้วเราไม่ภูมิใจ เราไปเตะ โดนของน้องขอโทษไปน้องก็เตะ มันทำให้เรายุบเอง ขอโทษทุกคนเลยครับผม ขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจให้ครับผม
กำลังใจให้ครับ
เป็นกำลังใจให้พี่ไหว
ครับผมยังไง